الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. نحمده سبحانه ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. أيها المؤمنون أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. وقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العظيم. พี่น้องมุสลิมผู้ศรัทธาทั้งหลายนะครับเราทุกคนนั้น จำเป็นนะครับที่จะต้องมีความยำเกรงต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะความยำเกรงนั้นจะทำให้เราปฏิบัติหน้าที่ตามบทบัญญัติของศาสนาอิสลาม นะครับดังอายะกุรอานที่ได้กล่าวมานี้ เกี่ยวกับเรื่องของการถือศีลอดใช่ไหมฮะ ละอัลละกุมตัตตะกูลเพื่อที่สุเจ้านั้นจะมีความยำเกรงเพราะฉะนั้นความยำเกรงก็คือหน้าที่ที่พี่น้องมุสลิมผู้ศรัทธาทั้งหลายนั้นจะต้องปฏิบัติหน้าที่ตามบทบัญญัติที่ศาสนานั้นได้วางเอาไว้ เช่นในเดือนนี้เราอยู่ในเดือนรอมฎอน ก็เป็นหน้าที่เป็นวาญิบจำเป็นสำหรับพี่น้องมุสลิมผู้ศรัทธานั้นจะต้องทำการถือศีลอดนะครับ สำหรับผู้ที่มีความสามารถ ทีนี้การถือศีลอดนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ได้ ทรงบัญญัตินะครับในเดือนชะบานปีฮิจเราะห์ที่สองอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรง บทบัญญัติเกี่ยวกับเรื่องการถือศีลอดให้เป็นวาญิบก็คือการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนนะครับ ซึ่งแต่ก่อนนั้นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ทำการถือศีลอดมาก่อนแล้ว ถืออดในนี้หมายถึงว่าในหนึ่งเดือนนั้นท่านถือศีลอดสามวัน รวมทั้งในวันอาชูรอด้วย หลังจากอายะห์นี้ได้ถูกประทานลงมาก็คือการถือศีลอดนั้น อันนี้สิ่งที่ท่านนบีทำมาก่อนนั้นก็เป็นสุนนะห์นะครับ เพราะนั้นการถือศีลอดในเดือนการถือศีลอดที่ถูกประทานลงมาในเดือนชะบานปีฮิจเราะห์ที่สองนั้น ก็มีอย่างอื่นนะครับก็มีอื่นหมายถึงว่ามีบทบัญญัติอย่างอื่นนั้นเพิ่มเติมขึ้นมาด้วย เช่นบทบัญญัติในเรื่องของสกาตนะครับก็คือการบริจาคทรัพย์สินนะครับและสกาตุลฟิตเราะห์ รวมไปถึงอีดทั้งสองด้วยนะครับอีดินฟิตรีและอีดินอัฎฮานะครับก็เป็นบทบัญญัติที่ถูกประทานลงมาในปีฮิจเราะห์ที่สองเช่นเดียวกัน เพราะนั้นในเดือนรอมฎอนนี้ ผ่านมาหลายวันแล้วครับเกือบที่จะหมดแล้ว เราได้รับอะไรบ้างเราควรที่จะเรียนรู้อะไรบ้างในเดือนรอมฎอนในสิ่งที่เรานั้นได้กระทำมาแต่ต้นๆนะครับผม ในอายะกุรอานนั้น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าฟะมันชะฮิดะมินกุมุชชะฮรอฟัลยะซุม ดังนั้นผู้ใดจากพวกสู่เจ้านั้น อยู่ในเดือนนั้นฟันยะซุมก็จงถือศีลอด นั่นหมายความว่าถ้าผู้ใดมีเป็นมุกีมาถึงอยู่ในตำบลนั้นอยู่ในพื้นที่นั้นมีสุขภาพพลามัยที่แข็งแรงไม่ได้ป่วยไม่ได้เดินทางไปไหน จำเป็นฟันยะซุมจำเป็นสำหรับเขานั้นจะต้องทำการถือศีลอด อีกอันหนึ่งอัลลอฮ์จึงบอกไว้ว่าฟะมังกานะมินกุมมารีดอนเอาอาลาซัฟรินฟาอิดดะตุมมินอัยยามินอุคอด ดังนั้นผู้ใดจากพวกสู่เจ้านั้นป่วยหรืออยู่ในการเดินทางนะครับ ก็จงถือ ใช้จำนวนวันที่ขาดไปในวันอื่น นั่นหมายความว่าเมื่อเราป่วยเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับหรือได้เดินทางมีอุปสรรคในการถือศีลอดนั้นก็ให้เราชดใช้ในการถือศีลอดนั้นในวันอื่นเช่นเดียวกัน นะครับ อิสลามศาสนาอิสลามผ่อนผันนะครับผู้ที่ป่วย และก็ผู้ที่เดินทางนั้นก็ให้ถือศีลอดใช้ในวันต่อไป อีกประเภทหนึ่งอีกบุคคลหนึ่งก็คือว่าอัลลซีนะยุตีกูนะฮูฟิดยะตุนตออามุมิสกีน และจำเป็นแก่ผู้ที่ถือศีลอดนั้นด้วยความยากลำบาก ก็ให้ชดเชยการให้ อาหารนะครับแก่มิสกีนหนึ่งคน นั่นก็หมายความว่าถ้าผู้ใดป่วยหรือแก่ชรา ป่วยที่นี้คือป่วยเรื้อรังไม่สามารถที่จะรักษาให้หายได้ต้องกินยาเป็นประจำ หรือคนแก่ชราซึ่งไม่สามารถที่จะทำการถือศีลอดได้ ทำไงครับให้จ่ายฟิตยะห์ก็คือให้อาหารแก่คนจนนั้นหนึ่งมื้อนะครับรอมฎอนมียี่สิบเก้าหรือสามสิบวันเราจ่ายไปทุกมื้อก็สามสิบมื้อด้วยกัน ถ้าจะจ่ายเป็นข้าวนะครับอับดุลลอฮ์อิบนูอับบาสได้ทำเป็นตัวอย่างให้เราดูนะครับก็คือการเอาข้าวสารใส่กรอบมือหนึ่งกรอบนะครับก็ประมาณ หกขีดนะหรือมากกว่านั้นหรือน้อยกว่านั้นไม่เป็นไรเอ้ยมากกว่านั้นนะครับมากกว่าไม่เป็นไรอย่าให้น้อยกว่าหกขีดก็แล้วกันนะครับก็เอาอาหารข้าวข้าวเนี่ยไปให้กับใครให้กับคนยากคนจนกินนะครับเราจะเอาอาหารมาเลี้ยงเพื่อในการละศีลอดไม่ได้ เอาอาหารที่เราเป็นฟิตยะมาเลี้ยงในการละศีลอดไม่ได้เพราะว่าอะไรคนที่มาละศีลอดนั้นมีฐานะที่แตกต่างกันบางคนจนบางคนรวยมี เพราะฉะนั้นคนรวยก็จะได้กินอาหารฟิตยะของเราไปด้วยไม่ใช่นะครับเพราะอาหารฟิตยะนั้นให้สำหรับผู้ที่ยากจน หรืออานัสบินมาเลกได้ทำเป็นแบบอย่างไว้ก็คือการทำเป็นอาหารที่ปรุงสุกเรียบร้อยแล้วนะครับท่านอานัสมีอายุได้สิบขวบท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เสียชีวิต หลังจากนั้นท่านอานัสมีอายุยืนยาวต่อถึงเก้าสิบสามปีนะครับรวมทั้งสิ้นท่านอานัสบินมาลิกมีอายุถึงหนึ่งร้อยสามปีท่านก็ได้เสียชีวิตลงนะครับที่เมืองบุสรอในประเทศอิรัก ท่านทำยังไงครับในขณะที่ท่านแก่ชราท่านก็เรียกคนจนนั้นมาเอาอาหารไปหรือมากินอาหารร่วมกับที่ท่านปรุงไว้ วันนี้กินแกงเนื้อวันนี้มีซุปมีอะไรก็ให้กับคนจนนั้นกินตามที่ท่านได้กินนะครับอันนี้เป็นฟิตยะที่เรานั้นจะให้กับคนจน เช่นเดียวกันสตรี สตรีที่อะไรที่ให้นมลูกสตรีที่ตั้งครรภ์ไม่สามารถที่จะทำการถือศีลอดได้ ศาสนาก็ใช้ให้เขาจ่ายฟิตยะเช่นเดียวกัน จ่ายฟิตยะให้กับคนจนเช่นเดียวกันนะครับผม เพราะนั้นอิสลามนั้นผ่อนผันสำหรับผู้ที่มีอุปสรรคในการที่จะทำการถือศีลอดนะครับผม คราวนี้อีกประการหนึ่งที่สำคัญสำคัญก็คือกัฟฟาเราะห์ กัฟฟาเราะห์คือการเสียค่าปรับ กัฟฟาเราะห์คือการเสียค่าปรับอย่างเช่น พี่น้องมุสลิมอาจจะเป็นวัยหนุ่มวัยสาวแต่งงานกันใหม่ๆหรือแต่งงานกัน สามสี่ ปีก็แล้วแต่ เกิดไปนอนหลับมีความสัมพันธ์กันมีเพศสัมพันธ์กันในตอนกลางวัน อิสลามห้าม ศาสนาอิสลามห้าม ชายหรือหญิงที่มีเพศสัมพันธ์กันในช่วงของเดือนรอมฎอนนั้นจะต้องเสียกัฟฟาเราะห์นั่นก็คือการที่เขานั้นจะต้องทำการถือศีลอดใช้สองเดือนนะครับโดยที่ติดต่อกันด้วยนะครับจะบวชมั่งหยุดมั่งครบสองเดือนไม่ได้ต้องติดต่อกันสองเดือน ถ้าไม่มีความสามารถในการถือศีลอดสองเดือนก็ให้จ่ายอาหารให้แก่คนจนคนขัดสนเป็นจำนวนหกสิบคนด้วยกัน หรือถ่ายทาสอันหลังสุดก็คือถ่ายทาสในเมืองไทยเราไม่มีแล้วเรื่องทาสก็ถือศีลอดแล้วก็จ่ายเลี้ยงอาหารให้กับคนยากคนจนนั้นหกสิบคนอันนี้เรียกว่ากัฟฟาเราะห์นะครับซึ่งถ้าเกิดขึ้นกับมุสลิมก็ต้องปฏิบัติใช้ในสิ่งนี้ นะครับผม คราวนี้เรื่องฟิตยะห์นั้น ศาสนาอิสลาม ให้จ่ายสำหรับผู้ที่ไม่มีความสามารถ ไม่มีความสามารถจะถือศีลอดได้ นั่นก็หมายถึงว่าแก่ชราอะไรพวกนี้นะครับก็ไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่ผู้ที่ไม่ได้ถือศีลอดนะครับ ฟิตยะห์จ่ายไม่ได้สำหรับผู้ที่ไม่ได้ถือศีลอด เพราะนั้นอิสลามให้ความเท่าเทียมกันคุณจะรวยคุณจะจนคุณจะมี ยศศักดิ์ศรีมีหน้าที่หน้าตายังไงก็ดีจะต้องทำการถือศีลอด ถ้าคุณไม่ได้ถือศีลอด จ่ายฟิตยะห์ไม่ได้เมื่อเรามีสุขภาพที่แข็งแรง นะครับก็จะต้อง ทำการถือศีลอดใช้ และก็จ่ายฟิตยะห์ด้วยสองอย่างด้วยกันสำหรับผู้ที่มีสุขภาพแข็งแรง แต่ไม่ได้ทำการถือศีลอดจะต้องถือศีลอดใช้และจ่ายฟิตยะห์ด้วย แต่สำหรับผู้ที่ไม่สามารถที่จะถือศีลอดได้อย่างที่ได้บอกไปแล้วป่วยหรือหญิงที่มีครรภ์หญิงที่ให้นมลูกก็จ่ายฟิตยะห์อย่างเดียวอันนั้นเป็นสิ่งที่อนุญาตนะครับให้กับมุสลิมเรานั้นได้กระทำ เมื่อเราถือศีลอดครบแล้วในเดือนรอมฎอน หลังจากนั้นก็คือ การจ่ายซะกาตุลฟิตรอห์ การจ่ายซะกาตุลฟิตรอห์ จ่ายในวันที่หนึ่งวันที่สองที่เข้าเดือนรอมฎอนรอเอ่อที่เข้าเดือนรอมฎอนซอก็คือใช้ได้ ซอนะครับใช้ได้แต่ยังไม่ประเสริฐที่ประเสริฐที่สุดก็คือก่อนที่เราจะทำการละหมาดอีดอันนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่อัฟดอน ก็หมายถึงว่าเป็นสิ่งที่ประเสริฐหรือจะจ่ายก่อนละหมาดสองวันหรือสามวันหนึ่งวันก็แล้วแต่ก็จ่ายได้นะครับ อันนั้นเป็นสิ่งที่อัฟดอนนะครับ คราวนี้ซะกาตฟิตเราะห์นั้นท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่าไงครับ อินจากอิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุฟารดะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ซะกาซะกาตันฟิตรีตุฮรตันลิสซออิมมินัลลักวีวัร วัรรอฟะซี อิบนุอับบาสได้เล่าให้เราฟังว่า ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้กำหนดซะกาตุนฟิตเราะห์นั้นตุฮรตันลิสซออิมเพื่อที่จะ เพื่อที่ทำความสะอาดให้แก่ผู้ที่ถือให้กับผู้ที่ถือศีลอด มินัลลักวีวัรวัรรอฟะซีจากการที่เขาพูดหยาบคายพูดเลอะเทอะ หรือกระทำการงานที่ไม่ถูกต้องหรือการงานที่ไม่ดี สกาดอันนี้มาช่วยเหลือเรามาทำให้เรา ได้รับความบริสุทธิ์มาขจัดสิ่งที่เราทำไม่ดีนั้น ให้หมดไปนะครับ เพราะฉะนั้น เมื่อสกาดฟิตเราะห์ประโยชน์ของมันที่ที่จะให้กับเรานั้นมีอย่างนี้ เงื่อนไขของมันก็คือวะตุมาตันลินมาซากีน จ่ายเป็นอาหารให้ใครครับลินมาซากีน ไม่ได้จ่ายให้ครับไม่ได้จ่ายให้กับคนบุคคลทั่วๆไป ในหะดีษบอกว่าลินมาซากีนสำหรับผู้ที่ ยากจนขัดสนเท่านั้น เราจะไปจ่ายให้กับคนอื่นไม่ได้บอกไว้ในนี้ลิ้นมาซากีนฟะกอต ก็คือจ่ายให้ใครจ่ายให้กับผู้ที่ยากจนขัดสนเท่านั้นเองคราวนี้ความหมายของมาซากีน ความหมายของมาซากีนก็คืออะไรผู้ที่ขัดสนหมายถึงใครผู้ที่มีรายได้ เกือบจะพอใช้จ่าย นะครับของตัวเขาเองและครอบครัว มีรายได้เกือบจะพอใช้จ่ายตัวเขาเองและครอบครัวของเขาเรียกว่ามาซากีนนักวิชาการได้ความหมายคำว่ามิสกีนไว้ เพราะนั้นเมื่อเรารู้ว่ามิสกีนเป็นบุคคลประเภทไหนเราสามารถที่จะเอาซะกาตฟิตเราะห์ของเรานั้นไปจ่ายได้จ่ายให้ใครมั่ง ให้ใครมั่งในในที่นี้หมายถึง พี่น้องเรามีไหมเป็นคนจนเรารวยพ่อพี่น้องเราจนไหมพี่น้องเราในที่นี้หมายถึงมีครอบครัวแล้วนะครับ มีครอบครัวแล้วแยกบ้านออกไปแล้ว จนไหมถ้าเขาจนเราเอาสกาดไปให้เขา หาพี่น้องไม่เจอญาติพี่น้องเรามีไหม ถ้าเรามีเอาสกาดไปให้เขา สกาดฟิตรอเนี่ยเอาไปให้กับเขาได้ เมื่อญาติยังไม่พบเพื่อนบ้านใกล้เคียงมีไหม ดูจากบ้านเพื่อนบ้านใกล้เคียงแล้วก็เพื่อนบ้านที่ห่างออกไปหน่อยนึงเราสามารถที่จะนำสกาดของเรานั้นไปให้เขาด้วยกับตัวเองได้ แต่เราต้องดูและเราต้องมั่นใจว่าเขานั้นจน จนในที่นี้ที่เล่าไปแล้วเกือบจะพอใช้จ่ายได้นะครับผม มินอาดาฮากอบลัสศอลาตีฟะฮิยะซะกาตุนมักบูละวะฮิวะมันอาดาฮาบะดัสศอลาตีฮิยะฮิยะซอดะกะตุนมินัสซอดะกอตีการจ่ายซอดะกอฮ์นั้นจะการจ่ายซะกาตฟิตเราะห์นั้นต้องต้องจ่ายก่อนละหมาด ก็หมายถึงว่าให้อะไรให้ซะกาตของเรานั้นไปถึงมือคนจนก่อนที่เรานั้นจะทำการละหมาด หรือถ้าเรา ได้ลงชื่อได้ลงอะไรได้ลงทะเบียนไว้แล้ว เราก็สามารถ ให้เขาหลังได้เพราะว่าอะไรเรามีชื่อลงทะเบียนไว้เรียบร้อยแล้วเราก็เอาซะกาตของเรานั้นไปให้ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราเอาไปให้ เราไปให้คนที่ไม่ให้ลงทะเบียนไว้หลังจากอะไรหลังจากที่ที่รับซะกาตนั้นก็จะเป็นซอดะกอฮ์หนึ่งจากซอดะกอฮ์ทั้งหลาย เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราไปให้เขาหลังละหมาด เพราะฉะนั้นเราจะต้องลงทะเบียนจบให้เรียบร้อยก่อนที่อะไรก่อนที่เราเนี่ยจะทำการละหมาด นะครับผม คราวนี้มุสลิม เรามาคิดดูอีกนิดหนึ่ง มีขาวมีดำมีจนมีรวย มุสลิมเช่นเดียวกันมุสลิมที่อะไรอีหม่านมุสลิมที่ศรัทธามีมุสลิมที่ไม่กินหมูมี แยกกันให้ดีนะฮะมุสลิมที่ไม่กินหมูก็คืออะไรมุสลิมที่ได้ไม่ไม่ได้ปฏิบัติตามบทบัญญัติของศาสนาก็มี จนไหมจนมีสิทธิได้รับไหมมีสิทธิได้รับ แต่ความเท่าเทียมกันล่ะครับอีหม่านด้วยอีกคนนึงไม่กินหมูหรือบางคน ลูกภรรยาทำอิบาดะห์อย่างดีแต่ สามีผู้นำครอบครัวเกิดไม่ได้ปฏิบัติในเรื่องราวของศาสนาเลย บางวันไปนะไปคบเพื่อนไปสังสรรค์เฮฮากับเพื่อนทำสิ่งที่ฮาราม สิทธิที่เราก็จะได้รับเราก็เป็นห่วงลูกเมียเขาแต่นั่นแหละครับการที่เราจะให้เขาเราก็ต้องตักเตือนบอกกล่าวเขาด้วยว่าคุณทำในสิ่งนี้ไปเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เราควรที่จะแนะนำเขาก่อนที่เรานั้นจะให้ซะกาตแก่เขา หรือไม่งั้น พี่น้องลองคิดดูอีกคนหนึ่งศรัทธาอีกคนหนึ่งไม่กินหมูเราจะให้ใคร นะครับเราจะให้ใครมากกว่ากันนะครับเราอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นข้อคิดนะครับที่เรานั้นจะต้องเลือกปฏิบัตินะครับว่าอันไหนเป็นสิ่งที่ถูกต้องมากอันไหนเป็นสิ่งที่ควรที่จะกระทำนะครับผม ต่อมาเรื่องของการละหมาดอีดนะครับ อีดนั้นเป็นสิ่งที่ศาสนานั้น อิสลามนั้นบอกว่า วันรื่นเริงของมุสลิมนั้นมีสองวันด้วยกันคืออีดินฟิตรีและก็อีดินอัตฮานะครับ วันสงกรานต์ที่ถึงปัจจุบันนี้ไม่ใช่ของเราเราอย่าไปร่วมสนุกกับเขาละทิ้งมาไปนะครับอย่าให้ ตัวเราไม่เข้าบุตรหลานของเราก็อย่าให้เขานะไปร่วมในกิจการอันนั้นก็อันอันนั้นก็แล้วกันนะครับ เพราะนั้นละหมาดอีดนั้นนะครับทางมัสยิดนั้นจะละหมาด จะละหมาดเจ็ดโมงครึ่งนะครับ เจ็ดโมงครึ่ง เจ็ดโมงสามสิบนาทีนะครับจะเริ่มละหมาด ดังนั้นการละหมาด อีดินฟิตรีนะเป็นซุนนะตุนมุอักกะดะนะครับ เป็นซุนนะห์ที่ท่านนบีนั้นส่งเสริมอย่างมากให้เรานั้นมาทำการละหมาดกันนะครับ แต่สิ่งที่เราจะพูดให้ฟังในที่นี้ก็คือ วาญิบมีห้า วาญิบมีห้า นะครับห้าเวลาด้วยกัน ซุบฮีมี แล้วก็มาละหมาด ละหมาดอีด บางท่าน ทิ้งซุบฮี มาเอาอะไรมาเอาละหมาดอีด ซึ่งก่อนนู้น วาญิบก็ไม่ทำแต่ละหมาดอีดขาดไม่ได้ ละหมาดอีดขาดไม่ได้ทิ้งวาญิบมาเอาซุนนะตุนมุอักกะดะ ไม่ถูกต้องนะครับผมเพราะฉะนั้นเราที่จะบอกตักเตือนครอบครัวของเราลูกหลานของเราให้อยู่ในร่องรอยของศาสนาทำในสิ่งที่เป็นวาญิบซะก่อนหลังจากนั้นก็มาทำในสิ่งที่เป็นซุนนะห์ขาดวาญิบบาปขาดวาญิบต้องใช้ต้องกอดอใช้ แต่ขาด ซุนนะห์ไม่เป็นไร เพราะว่าซุนนะห์ส่งเสริมให้เรานั้นได้กระทำนะครับวาญิบนั้นขาดแล้วถือว่าเป็นบาปแก่ตัวเรานะครับผม ต่อมา เกี่ยวกับการถือศีลอด หกวันในเดือนชาวาน นะครับ อบูอายุบอันซอรีได้กล่าวให้เราฟังว่า รอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ามันซอมารอมฎอนซุมมาอัตบะฮูซิตตันมินชาวานกานะซิยามุดดะฮรีผู้ใดที่ถือศีลอดเดือนรอมฎอนหลังจากนั้น ติดตามด้วยบทหกวันในเดือนชาวานก็หมายถึงว่าถือศีลอดอีกหกวันในเดือนชาวาน เสมือนกับภาคผลบุญของเขานั้นได้หนึ่งปี นักวิชาการ ได้ให้เหตุผลว่า ผู้ที่ทำการถือศีลอดขาดในเดือนรอมฎอน ป่วยก็ดีเดินทางก็ดีหญิงที่มี หญิงที่มีอะไรมีบุตรมีครรภ์อะไรก็แล้วแต่ถือศีลอดไม่ได้ในเดือนรอมฎอนนั้น จะทำยังไงในเดือนชาวาน นางไอชะห์ถือศีลอดใช้ในเดือนชะบาน เพราะนั้นการถือศีลอดใช้จะต้องถือศีลอดใช้ก่อนที่เดือนรอมฎอนน่าจะมาถึง เพราะนั้นไอชะห์ถือศีลอดในเดือนชะบาน นักวิชาการอีกกลุ่มหนึ่งบอกว่า จะบวชอะไรก่อนครับจะบวชใช้ก่อนหรือจะบวชหกก่อน บวชใช้เป็นวาญิบ บวชหกเป็นสุนนะห์ ถ้า ไปบวชหกก่อน เกิดถึงอายันวาญิบไม่ได้ใช้ ไม่ได้เพราะฉะนั้นเรามีเวลาเดือนหนึ่งในเดือนของชาวานถึงสามสิบวันหรือยี่สิบเก้าวัน เราก็ควรที่จะบวชใช้ให้จบก่อนนะครับหลังจากนั้นเราก็ติดตามอีกหกวันในเดือนชาวานก็สามารถที่จะทำได้แล้วก็เป็นสิ่งที่ดีด้วยนะครับเพราะว่าเราบวชใช้ซะก่อนเพราะว่าเราไม่รู้ว่าอายันจะมาถึงตัวเราเมื่อไหร่นะครับบวชใช้ให้เรียบร้อยเสร็จก็บวชหก ต่ออีกหกวันในเดือนชาวานนะครับผม เพราะนั้นพี่น้องมุสลิมนะครับผู้ศรัทธาทั้งหลาย เราถือศีลอด เหลือเวลาอีกไม่กี่วัน วันนี้ก็เข้ามาในวันที่ยี่สิบสามของเดือนรอมฎอนแล้วนะครับ อีกไม่กี่วันเดือนรอมฎอนก็จะหมดไปจะจากเราไป แต่แน่นอน รอมฎอนนั้นปีหน้าจะกลับเข้ามาหาเราอีก จะกลับเข้ามาหาเราอีก ในในทุกปีเดือนรอมฎอนก็จะหวนกลับมาหวนกลับมาแต่ตัวเรานั้นจะอยู่ถึงไหมในเดือนรอมฎอนปีหน้าและในปีต่อๆไปเพราะอายันมาถึงเรานั้นไม่มีใครรู้ อายานั้นไม่ได้เรียงลำดับขั้นตอนใครเป็นพี่ใครเป็นน้องใครเป็นพ่อแม่ นะครับถึงเวลาอายันมาถึงเราเราก็ต้องจากโลกนี้ไปเพราะฉะนั้นในเมื่อเรามีสุขภาพที่แข็งแรง มีร่างกายที่ดีสมบูรณ์ ควรที่จะปฏิบัติหน้าที่ของเรานั้นให้สมบูรณ์นะครับตามบทบัญญัติของศาสนาอิสลาม เพราะฉะนั้นในช่วงเวลา อีกไม่กี่วันนะครับ ก่อนที่จะเดือนรอมฎอนจะจากไปนั้น ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นก็ ปลุกญาติพี่น้องนะครับพยายามท่านให้มาทำการละหมาดกิยามุลเลนหรือเรียกอย่างว่าละหมาดตะรอเวห์นะครับผม ท่านไอชีงไอชาได้กล่าวไว้ว่า อันไอชาตะรียัลลอฮุอันฮานะได้กล่าวไว้ว่านะครับท่านรอซูลท่านนบีท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สั่งไว้ว่า ตะฮุรูไลละตันกอตรีฟินวิตรี มินันอัสรินอาวาคิริมินรอมฎอนนะครับ ท่านทั้งหลายนั้นจงแสวงหาคืนอัลกอตรี ในคืนที่ของสิบคืนสุดท้ายของเดือนรอมฎอนนะครับเพราะฉะนั้น หญิงอาอิชะห์บอกให้เรานั้นท่านนบีบอกให้เรานั้นแสวงหาคืนอัลกอตรีซึ่งอยู่ในเป็นคืนขี้ซึ่งอยู่ในสิบคืนสุดท้ายของเดือนรอมฎอนนะครับเพราะฉะนั้นเราควรที่จะรีบเร่งปฏิบัติหน้าที่ของเรานั้น ให้ครบถ้วนสมบูรณ์และก็แสวงหาสิ่งที่ เป็นความโปรดปรานของอัลลอฮ์สิ่งที่จะได้ผลบุญของเรานั้นกลับคืนมาอย่างมากมายนะครับก็ฝากคุตบะห์ไว้เพียงแค่นี้อะกูลุกอลีฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮุลอะซีมลีวะละกุม วะลิซาอิลิลมุสลิมีนฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูวัลกอฟูรุรเราะฮีม
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติสุข ความเมตตา ความจำเริญจากอัลลอฮ์จงประสบแด่ท่าน